ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ประจำวันที่ 16-30 กันยายนนี้นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ นี่เป็น general reading นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็ energy มันสามารถที่จะสลับกันได้นะคะ เริ่มเลยนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ธาตุน้ำ2สัปดาห์ตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คอมเมนต์ energy 1ใบ Ten of Cups นะคะ10ถ้วย ไปต่อนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ธาตุน้ำ2สัปดาห์ตรงนี้จะเป็นยังไงบ้าง Strange Reverse นะคะ อู้ มีคนนะคะที่เขา พร้อมแล้วจริงๆเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก เขาพร้อมแล้วจริงๆกับการรักคุณ พร้อมจริงๆกับการที่จะเลือกคุณ เขาแพ้เสียงในหัวของเขา เขาแพ้ความกลัวอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งมองว่าในอดีตที่ผ่านมา คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยเดินเข้าเดินออกในชีวิตของคุณหลายครั้งแล้ว แต่ว่าเขายังไม่พร้อมในเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์สักที เป็นเพราะว่าตัวเขากลัวกังวลหรือว่าไม่มั่นใจอะไรบางอย่าง แต่ในตอนนี้เขาเหมือนกับเคลียร์ทุกอย่างได้แล้ว แล้วก็พร้อมแล้วในการที่จะรักหรือว่าพร้อมแล้วในการที่จะชัดเจน ไม่อยากที่จะเดินเข้าเดินออกในชีวิตคุณอีกแล้ว หรือไม่อยากที่จะเป็นคนที่ไม่ชัดเจนในชีวิตของคุณ อีกแล้วค่ะ ถามว่า2สัปดาห์ตรงนี้ energy ของตัวคุณเองเป็นอย่างไร กว่าคนคนนี้จะคิดได้คุณเกือบตัดใจไปแล้วนะคะเนี่ย เขาคนนั้นอาจจะเป็นธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร นะที่มาสัมพันธ์กับคุณถามว่า เขา energy เขาเป็นยังไง เช่นว่าความสัมพันธ์นี้ผ่านการเดินเข้าเดินออกในชีวิตกันหลายครั้ง แล้วก็ ทุกครั้งที่คุณเดินจากไปหรือทุกครั้งที่คุณไม่ได้อยู่ใกล้ๆเขาอะ เขาทำใจไม่เคยได้เลยค่ะ ไม่เคยได้เลย นะ มีการแบบ โหยหาและอยากกลับมาตลอด ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีเขาอาจจะพูดรุนแรงหรือเย็นชาหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่กับคุณ แต่เมื่อคุณหันหลังไปตัวเขาเองก็ ไม่เคยทำใจได้เลยจริงๆ เขาอาจจะเป็นคนที่พูดแรงกับเราเอง แล้วก็เป็นคนเดินกลับมาหาเราเองก็ได้ นะคะ ส่วนตัวคุณเองก็ มีความรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้แหละนะคะ แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกอยากจะถอดใจเหลือเกินนะคะ เพราะว่าดูเหมือนเขาเป็นคนเอาใจยากในบางครั้ง นะ เป็นคนลึกในบางมุม อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้บางทีคุณรู้สึกว่า หรือว่าเราจะถอดใจดี แต่2สัปดาห์ตรงนี้ซินมองว่ามีโอกาสที่เราจะได้รับข่าวดีจากเขา นะ เขาอะเป็นคนที่ลังเลในเรื่องของความสัมพันธ์มาตลอดว่าเขาควรที่จะ settle ดีไหม เขาควรที่จะหยุดที่ใครจริงๆหรือเปล่า หรือควรที่จะเดทไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจอะไรใดๆมาก เพราะว่าส่วนหนึ่งเขาก็มองว่าความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหรือจริงจังเป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องใช้ในเรื่องของความพยายามและก็ความรับผิดชอบ ตัวเขาเองอาจจะ มองว่าความรับผิดชอบตรงนี้เขาไม่แน่ใจว่าเขาจะทำมันได้ดีหรือเปล่า ก็เลยพยายามบ่ายเบี่ยงมาตลอดนะคะ ในเรื่องของการ commit หรือการทำอะไรให้มันชัดเจน แต่ตัวคุณเองการที่คุณเดินห่างจากเขาไปในบางครั้ง มันทำให้เขาค่อนข้างกังวลว่าเขาจะเสียคุณไปจริงๆ แล้วเขาก็ได้ไปทบทวนกับตัวเองแล้วจริงๆอะนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งคุณเดินจากไปเขาจะทำใจได้หรือเปล่า ซึ่งคำตอบก็คือไม่ได้ นี่ก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไมคนคนนี้ถึงรู้สึกว่า เขาควรที่จะหยุด ที่จะ เหมือนแบบหนีความรู้สึกของตัวเองได้แล้ว เขาควรที่จะมายอมรับความรู้สึกของตัวเองได้แล้วว่าเขาเองก็รู้สึกกับคุณเช่นเดียวกัน และเขาไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไปเลยจริงๆนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ชาวราศีธาตุน้ำจะเป็นยังไงต่อไปคะ เพิ่มเติม Eight of Cups นะคะ เด็กถือไม้ 6 ดาบ แล้วก็ไพ่ Death จริงๆ ความสัมพันธ์กำลังเข้าสู่แบบ chapter ใหม่แล้วนะคะ ที่ดูจะสดใสมากกว่าเดิม เนื่องจากว่าเขาก็ได้รู้ใจของตัวเองแล้วแหละว่า ลึกๆเขาก็รักคุณนั่นแหละนะคะ เพียงแต่ก่อนหน้านี้อาจจะ มีอีโก้ มีอะไรมาบดบัง 2 สัปดาห์ตรงนี้ธาตุน้ำคุณจะรู้สึกยังไงกับเขาอะคะ เป็นไพ่ The Star นะคะ ถามว่าคุณรู้สึกยังไง เหมือนที่ energy แรกที่บอกเลย คุณเกือบตัดใจจากคนคนนี้แหละ เพราะคุณรู้สึกว่า เหนื่อย นะคะ ไม่ค่อยอยากจะสู้ สักเท่าไหร่ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างคุณก็ทำมาหมดแล้ว แต่ มันไม่ success คุณจริงๆคุณเตรียมตัวจะไปแล้วนะคะ ถามว่า2สัปดาห์ตรงนี้เขาคนนี้เนี่ย มีความรู้สึกยังไงกับคุณ เช่นว่าเขา ดูพิจารณาความสัมพันธ์นี้ตามความเป็นจริง และเขาก็มองว่า คุณ ก็คือคนที่พยายามมากจริงๆในเรื่องของความสัมพันธ์เพื่อที่จะอยู่กับเขา เขารู้สึกว่าตัวเขาเองเป็นคนที่ เข้าใจยากในบางมุม แล้วก็ จะหาใครที่แบบมาพยายามเข้าใจเขาได้เท่าคุณน่ะ มันอาจจะไม่มีแล้ว แสดงว่าคุณคงผ่านอะไรมาเยอะจริงๆอะธาตุน้ำ เขาถึงรู้สึกเลยว่าแบบไม่มีใครจะมาพยายามอะไรกับเขาได้เท่าคุณอีกแล้ว ไม่มีใครที่จะมา คุยกับเขาเรื่องนี้ได้เท่าคุณอีกแล้ว ไม่มีใครจะเข้าใจเขาได้เท่าคุณอีกแล้ว ถามว่าเขาจะ take action ยังไง เซนว่าทุกอย่างมันจะชัดเจนนะ คนนี้จะตรงไปตรงมาเลยนะคะ ว่าตัวเขาเอง อยากที่จะขยับระดับความสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้น และเขาอาจจะเปิดเผยมุมอ่อนไหวในใจของเขาด้วย เช่นว่าเหตุผลอะไรทำไมก่อนหน้านี้เขาถึงไม่ค่อย ชัดเจนกับคุณมากนักนะคะ บางคนคุณอาจจะได้รู้เรื่องที่ช็อกด้วยสำหรับเขา เช่นว่าเขาอาจจะเคยผ่านประสบการณ์อะไรบางอย่างมา ทำให้เขามีมุมมองความรักในแบบที่ เราไม่เคยรู้มาก่อน คุณ ก็ยังคงมีความรู้สึกดีๆหลงเหลือให้กับเขาอยู่ดี ถึงแม้ก่อนหน้านี้จะเคยแบบรู้สึกว่าจะถอดใจไปแล้ว แต่ฉันมองว่า ถ้าเกิดว่าคุณได้รู้บางอย่างเกี่ยวกับตัวเขามากขึ้น นะคะ คุณคงให้อภัยเขาได้ไม่ยาก เพราะคุณก็ยังคงมีความรู้สึกต่อเขาเช่นเดียวกัน 2สัปดาห์ตรงนี้ outcome นะคะ จะเป็นยังไง ความสัมพันธ์นี้ดู up and down นะ มีการแบบว่า ไปๆกลับๆกันมาหลายครั้ง แล้วก็ มีการ บางทีก็ พูดไม่ค่อยน่ารักกันหลายครั้ง แต่ว่าใน2สัปดาห์ตรงนี้ฉันมองว่า มัน มีหนึ่งคนที่เหมือนจะได้กลับไปทบทวนความต้องการของตัวเองจริงๆ แล้วเขาก็ได้รู้ใจตัวเองจริงๆว่าเขาต้องการอะไร นะคะ ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าในช่วงนี้มีปัญหากันนะ ไม่ค่อยคุยกัน ดูแล้ว คนที่อีโก้สูงๆนั่นแหละ ที่จะกลับมาง้อหรือกลับมาขอคืนดี มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เขาเองก็ได้ทบทวนกับตัวเองจริงๆว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ และ energy เขาก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเขาไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไปเลย บางครั้งบางทีการที่เขาทำอะไรไม่ค่อยน่ารัก บางทีอาจจะเกิดจากการที่ว่าแค่อยากให้คุณสนใจ แต่มันอาจจะเป็นวิธีการที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ แต่ว่าตัวเขาเองก็ยังอยากที่จะมีคุณต่อไป อยากชัดเจน เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะมีคนมาสารภาพความรักหรือว่าสารภาพความจริงกับคุณ ลึกๆ ที่เป็นความรู้สึกลึกๆในใจของเขานะคะ ในช่วง2สัปดาห์ตรงนี้ แล้วก็อะไรที่เคยไม่เข้าใจกันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ